ต่อเนื่องจาก 3 EP ที่ผ่านมานะคะที่แนะนำวิธีการขาย แนะนำกลุ่มงาน แนะนำวิธีการทำออเดอร์ มาที่ EP 4 นี้นะคะ เราจะแนะนำวิธีการโพสต์ขายสินค้าในกลุ่มค้าขายต่างๆ แนะนำว่ากลุ่มค้าขายที่ตัวแทนควรจะหาก็คือควรจะเป็นกลุ่มที่มีสมาชิกมากๆนะคะ เป็นหมื่นคน 50,000 คน หรือว่า 10,000 คนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีลูกค้ากลับมาบ้างนะคะ แล้วก็จะสาธิตวิธีการลงขายใน Marketplace ของ Facebook ด้วยค่ะ มาดูวิธีการโพสต์ขายนะคะในกลุ่มค้าขายต่างๆ ก็คือจาก Facebook นะคะ ควรจะเตรียม Facebook ไว้ 2 ID ค่ะ จะใช้ของแฟนก็ได้หรือของเพื่อนของญาติ หรือเราจะสร้างเองไว้ 2 ID ก็ได้นะคะ แต่ว่าควรจะใช้ Facebook ที่มีตัวตนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าเขาจะไม่เชื่อถือถ้าเป็น Facebook ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ควรจะมีการใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้ามาในกลุ่ม อันนี้เราจะสมมุติให้ดูเท่านั้นนะคะ เพราะว่ากลุ่มค้าขายจะมีมากกว่านี้ อันนี้ก็คือเราจะยกตัวอย่างเฉพาะกลุ่มค้าขายที่เรามีอยู่ กรณีนี้เราสมมติว่าเราเลือกเป็นตลาดนัดออนไลน์ซื้อขายสินค้าทุกชนิดนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีข้อจำกัดในการขายพอสมควรนะคะ ก็คือเขาจะปิดนะไม่ค่อยเปิดการขายแล้วก็ให้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้ารวมตัวกันนะคะ เพื่อทำการเปิดการขาย สมมุติว่าอันดับแรกก็คือสมมุติอันนี้ยกตัวอย่างนะคะว่าเราใช้ Facebook ของแฟนเราก็ได้นะคะ ก็ทำการโพสต์ แล้วเราก็เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกลุ่มใหม่ค่ะ กลุ่มนี้รู้สึกว่าจะให้ขายอย่างเดียว เดี๋ยวลองเปลี่ยนกลุ่มดูนะคะดูโพสต์ขายสินค้าฟรีไม่จำกัด ไปที่การสนทนาค่ะ นะคะ เมื่อกี้เราลืมแก้ทีนี้สมมุติว่าเราก็เหมือนกับมาโพสต์ว่า ต้องการหาสินค้ามาขาย มีใครแนะนำสินค้า ช่วยแนะนำสินค้านะคะ ช่วยแนะนำ สินค้าใต้ ที่คอมเมนต์ นะที่คอมเมนต์ ได้เลยค่ะ นี่ค่ะเหมือนกับเป็นการเปิดประเด็นนะคะ ก็อาจจะใส่ background ซะหน่อย นะพื้นหลังนะคะ ตัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะ แล้วก็โพสต์ ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว เราก็เอาอีกเฟซหนึ่งค่ะ คนละเฟซนะคะ อย่าใช้เฟซเดียวกัน นะคะ นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะที่จะช่วยแนะนำให้หาลูกค้าได้ นะคะพวกพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยตรงนี้ค่ะที่เพื่อที่จะเสนอสินค้าตัวเอง เราก็เข้าไป คอมเมนต์ตรงนี้ค่ะ เราก็ใส่เลยบอกว่า จะมีสินค้า ที่เป็น แพคเกจจิ้ง ราคาโรงงานถูกๆ สนใจ สอบถาม แล้วก็ใส่ Line ID เข้าไป Line ID ID Line ID Line นะหรือทักแชท ได้ค่ะ แล้วเราก็แนบรูปเข้าไปค่ะ เดี๋ยวดูนะเอารูปอะไร เอารูปนี้รูป แนบเข้าไป แบบนี้ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาตอบคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์เราอาจจะได้ลูกค้าจากกลุ่มนี้ก็ได้ อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอลบโพสต์ก่อนนะคะ โอเค ทีนี้ถ้าเราโพสต์ไปแล้วนะคะแล้วเขาทักมาทางแชทเนี่ยบางทีเราอาจจะยังไม่เห็นข้อความ เพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกันเนี่ย Facebook เขาจะ ปิดนะคะเขารักษาสิทธิส่วนบุคคล แล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้ค่ะแล้วเราก็มาดูตรงคำขอส่งข้อความตรงนี้ค่ะ นะคะว่ามีใครทักเราเข้ามาไหมนี่ค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่มี แต่ถ้ามีก็จะขึ้นแล้วเราก็สามารถที่จะโต้ตอบกับเขาได้เลย นะคะ อันนี้ก็ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราอยากจะ ช่วยแนะนำให้ตัวแทนนะคะ ไปปรับปรุงใช้ในการขายสินค้าเอง ต่อไปอีกอันนึงที่ Facebook เขาเอื้อต่อเราก็คือในเรื่องของ Marketplace ตัวนี้ค่ะ Marketplace ขอคลิกเข้าไปดูนะคะ ตัว Marketplace เนี่ยเขาจะขายสินค้านะคะ โดย Facebook เขาจะฉลาด เราอยู่จังหวัดไหนอะค่ะ เขาก็จะเลือกสินค้าที่ คนโพสต์ขายตามจังหวัดนั้นนะมานำเสนอ เหมือนกับแคตตาล็อกเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีราคา มีคุณสมบัติอะไรพวกนี้ค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะ ขายของใน Marketplace แบบนี้บ้าง เราก็ใส่ได้เหมือนกันค่ะ ก็คลิกสร้างรายการสินค้าใหม่ นะคะ แล้วก็ เลือกประเภทรายการสินค้าโทษค่ะ ในนี้นะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นสินค้าที่เราจะขาย รถ อันนี้ขายรถ อันนี้บ้านเช่า เห็นไหม เขาแยกหมวดหมู่ให้เรา เราขายสินค้า เราก็เลือกสินค้า แล้วเราก็เลือกรูปภาพค่ะ รูปภาพสินค้า ยกตัวอย่าง เดี๋ยวยกตัวอย่าง เวลาโพสต์ใน Marketplace เนี่ย เราต้องโพสต์เป็นสินค้าตัวที่เราจะขายเลยนะคะ สมมุติว่าเราจะขายกล่องพัสดุนะคะ เบอร์ เดี๋ยวเลือกเบอร์นิดนึง เบอร์ 2A สมมติแล้วก็ใส่รูปไปเลยเบอร์ 2A แล้วเราก็ใส่ชื่อสินค้านะคะ เป็นกล่อง พัสดุ ราคา 3 บาท สมมุตินะคะ ใบละ 3 บาท ถูกนะคะ จะมีคนสนใจเราเยอะเลย แล้วเราก็มาเลือกหมวดหมู่ค่ะ หมวดหมู่ที่ตรงกับเรา เครื่องมือเฟอร์นิเจอร์ ครอบครัวสวน อะไรพวกนี้ไม่ใช่นะคะ กระเป๋าเดินทาง เนี่ยถ้าไม่มีอะไรที่ตรงกับเราเลยนะคะ มันจะมีอยู่เมนูหนึ่งเนี่ยค่ะ เบ็ดเตล็ด เราก็เลือกเบ็ดเตล็ดนะคะ สภาพสินค้าเราเป็นสภาพใหม่ นะคะ แบรนด์ก็เป็นของบริษัทไวซันไทย หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ นะ หรือถ้านั่นเราก็จะไม่ใส่ เพราะเราเป็นตัวแทนขายอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็อธิบายว่าอันนี้เป็นกล่อง พัสดุ ขนาด อันนี้ยกตัวอย่างแบบสมมุตินะคะ ให้ไปไวๆ สมมุติ 16 คูณ 16 คูณ 16 เซนติเมตร นะ ติดต่อสั่งซื้อ เขาใส่รายละเอียดเกี่ยวกับสินค้านะคะ เหมือนกับจะใส่ ID Line เนี่ยไม่ได้ เดี๋ยวลองดูนะคะ เพราะว่ารู้สึกจะเป็นคนละค่าย ผ่านแชทก็แล้วกันนะคะ ผ่านแชทได้เลยค่ะ ต่อไปก็มาดูมีอะไรอีกคะที่ต้องใส่ แท็กค่ะ เพื่อให้คนหาเราเจอนะคะ ก็ของเราขายกล่องแล้วก็พิมพ์คำว่ากล่อง นะคะ แล้วก็เราอยู่จังหวัดไหนอยู่กรุงเทพแล้วก็ลงประกาศ แล้วคลิกถัดไปค่ะ เราจะประกาศขาย แบบสาธารณะใน Marketplace หรือ เราจะประกาศในกลุ่มไปด้วย ถ้าเราจะประกาศในกลุ่มไปด้วย เราก็คลิกในกลุ่มเข้าไป แล้วก็คลิกเผยแพร่ ลองดูนะคะ เผยแพร่ ยังไม่โปรโมทนะคะ มาดูใน Marketplace เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ โอเคนะคะ ก็ หวังว่าคลิปต่างๆที่เราทำขึ้นมาเนี่ย จะช่วยให้ตัวแทนเนี่ย มีทักษะนะคะ ในการหาลูกค้า ทักษะในการขาย แล้วก็ สามารถหาลูกค้าได้เป็นจำนวนมากนะคะ ประเด็นสุดท้ายนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของการรับเงินค่าคอมมิชชั่นนะคะ ทางบริษัทเราเนี่ยจะให้ค่าคอมมิชชั่นตัวแทนเนี่ย 2% จากยอดขาย อย่ามองว่าเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าสินค้าของบริษัทเราเป็นสินค้าแบบสิ้นเปลือง คือใช้แล้วทิ้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกพ่อค้าแม่ค้าเวลาเขาสั่งเขาจะไม่สั่งทีละน้อยๆ เพราะว่า มันจะทำให้ต้นทุนเขาเพิ่มขึ้น เพราะว่าค่าขนส่งก็ส่งบ่อยๆ ค่าขนส่งก็เยอะนะคะ เขาก็จะสั่งครั้งละจำนวนมากๆนะคะ ทางบริษัทจะโอนเงินค่าคอมมิชชั่นให้ตัวแทนเนี่ยเดือนละ1ครั้งค่ะ โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบริษัทไวซันไทยค่ะ